แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 7 เมษายน 2567 วันหยุดแบบนี้เรามาอัปเดตพายุฤดูร้อน เตือนฉบับที่ 2 แล้วนะคะ ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง 8-11 เมษายน 2567 นี้นะคะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับ 2 พายุฤดูร้อน ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกช่วงวันที่ 8-11 เมษายนนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปนะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เชื่อว่าช่วงที่จะมีพายุฤดูร้อนนะคะ เป็นช่วงที่จะมีการเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร หรือเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อกลับบ้านหรือท่องเที่ยวนะคะ ก็ให้เช็คสภาพอากาศ ลักษณะของแต่ละจังหวัดที่เราจะไปนะคะ จะได้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ โดยประกอบกับในช่วงวันที่ 9-11 เมษายนนี้นะคะ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมา และภาคเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้ไทยตอนบน จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบาง โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนะคะ ฉะนั้นขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ แต่สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ ไปเริ่มกันที่ 8 เมษายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี 9 เมษายนนะคะ ภาคเหนือ จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มาครบเลยนะคะ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด 10 เมษายนนะคะ เริ่มกันที่ภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย และชัยภูมิ ภาคกลางนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ท้ายสุดวันที่ 11 เมษายน ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และตากนะคะ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ที่ www.tmd.go.th หรือ 023994012-3 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมนะคะ เดินทางในช่วงนี้เช็คอากาศ เช็คจังหวัดที่เราจะไปด้วยนะคะ อัปเดต 7 เมษายน 2567